สวัสดีค่ะน้องลินนะคะ
สวัสดีค่ะพี่เหนือค่ะ
วันนี้จะมารีวิว
รีวิวสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ มีน้ำตาลมีนำมีสตรอเบอรี่
มีน้ำตาล น้ำ สตรอเบอรี่
ดูวิธี
มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ
ทำกันเลยค่ะ
ลำดับแรกนะคะ เราก็จะเทน้ำตาลทราย1ถ้วยตวงลงไปในหม้อนะคะ ต่อไปยินพูดอะ
หมดเลยเหรอ
หมดเลย1ถ้วยตวง ต่อไปเทน้ำ
เราจะเทน้ำเปล่าถ้วยตัวลงไปนะคะ เทให้หมดเลยนะ เทอีกไม่หมด จากนั้นเรา
งั้นเราก็จะ
มาตั้งไฟค่ะ
ไปนะคะ
ต้องมีผู้ปกครองดูแลนะคะ
ปกครองดูแลนะคะ
เอาน้ำตาล
เอาน้ำตาลที่ได้มา
เทตบ
และ เทใส่สตรอเบอรี่นะคะ
ดีนะคะ โอ้ยรอ
ต่อไปน้องนี่จะได้ทำไหมเนี่ย มันร้อนนะ
อันนี้ขอทำใหม่
น้องนี่ได้ทำไหมอะ
จะได้ทำ
มันร้อน น้องนิกจะให้ทำหรือเปล่า
น่าจะ อันนี้ให้ทำหรือเปล่าอ่ะ
มันร้อนอะ ตักแค่นี้พอยังอะ
ทั่วยัง
เหลือด้านหลัง
โอเค
แล้วก็
ทำ
จุ่มลงไปเลยได้ไหม มันจะหยด เฮ้ย จุ่มลงไปเลยนะ
ให้พี่เหนือช่วยเหรอ
แป๊บนึง
ระวังโดนมือนะ
สตรอเบอรี่ของเราไม่เกิดปัญหาค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงคะ
อร่อยค่ะ
มันไม่กรอบ
ไม่กรอบค่ะ
เหรอค่ะ
ภารกิจมันมีของเราเฟรม
ภารกิจวันนี้ของเราเฟล นะคะ
นะคะ เรามาลองชิมกันดู
คุณดูค่ะ
นี่ของนิลิน ไม่เราลินกินนี้ก่อน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยนี่เลย กระแทกเอ้ย น้ำมันหยด
กินยาก ไม่มันจะหกทั้งไม้เลยเนี่ยเมื่อกี้
อร่อยค่ะ
ไม่เมื่อกี้นานิกมาจิ้มมา
ติดฟันค่ะ
เมื่อกี้นานิกมาจิ้มมันติดกันแล้ว เริ่มกรอบติดกันแล้ว มันหลุดอะเมื่อกี้
เปรี้ยวค่ะ
มีคนทำหลุด
มันเปรี้ยวอ่ะ
เออ งั้น
เปรี้ยวอ่ะ
เหมือนลูกอมเลยอ่ะเหนียวๆแต่ข้างในเปรี้ยวมากเลย
เปรี้ยวอ่ะ เปรี้ยวไหม ตัวละสองคน ตัวละสองคน แล้วก็มาแก้มือใหม่นะคะ บ๊ายบาย